สวัสดีค่ะ Socialcam นี่นะคะ คือเบื้องหลังพริตตี้บูธเราที่คือวิธีการเปลี่ยนเสื้อผ้ามันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆชุดพวกเราชุดพวกเราที่เห็นแล้วนี่คือ
ฟ้าฟ้าเอาเอาหัวเอาหัวปิดตรงนี้หน่อยจะได้ไม่เห็นเออ
นี่ ชุดที่พวกเราคิดว่ารัดๆนะคะ เราไม่ได้ถอดกันง่ายๆนะคะ
ไอ้เหี้ยแล้วตรงนี้ไม่โป๊ถอดไปแล้วอ่ะ
แล้ว แล้ว นี่คือคนดูแลพริตตี้ของเราพี่กี้
เอาพี่กี้พี่กี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มพี่กี้เพิ่มเอาปิดก่อน
เออ
เอาพี่กี้ดึงไปพี่กี้ดึงไป
คือคือกว่าที่เราจะกลับบ้านกันได้กว่าจะใส่กันได้ชุดแต่ละชุดที่พวกเราแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ เราใช้เวลานานมาก แล้วคือนี่คือคนที่ดูแลพริตตี้ นะคะ เรานั่งอยู่กัน
ดึงดึงมัน
นี่ก็คือผู้ช่วยอีกหนึ่งนะ
ดึงค่ะดึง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 ไม่เห็น
พี่ว่า ปิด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 แล้วไม่เห็นนี่นะคะ
พี่กี้น่าจะเห็น
แต่ละคนแต่ละนาง
น่าจะเห็น
นี่ก็ตัวดีช่วยเพื่อนค่ะถ่ายรูปใหญ่เลย
พี่ชอบเหมือนจะดีนะเว้ยน่าจะเห็นวิธีพี่กี้ถอดแล้วกูไม่ทัน
เออ ไม่ได้
จะดี
หลังๆเออจับพุงไว้ค่ะ
อีพี่ชอบเหมือนจะดีนะเว้ยไม่ ไม่จำไรกันนะ
ทำอะไรกันนะ ไม่รู้แล้วนี่ก็คืออาหารการกินของพวกเราอยู่กันเป็นกอง อยู่กัน feel บ้านช่างไปแล้วนะ